เคยสงสัยกันไหมครับว่าคำสอนที่มีอายุนับพันปีเนี่ยจะมาช่วยให้เรารับมือกับความกลัวในยุคปัจจุบันของเราได้ยังไง วันนี้เรามาหาคำตอบจากธชัคคสูตรกันครับ
เวลาที่ความกลัว ความตื่นตระหนก หรือความกังวลต่างๆ มันผุดขึ้นมาในใจ เราทำยังไงกันบ้างครับ
แล้วเชื่อไหมครับว่า แม้แต่เหล่าทวยเทพเองก็ต้องเจอกับปัญหานี้เหมือนกัน แล้วพวกท่านก็มีคำตอบด้วยนะ แต่คำตอบนั้นอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดก็ได้ครับ
เอาละครับ เรามาลองดำดิ่งไปกับเรื่องราวที่เป็นจุดเริ่มต้นของคำสอนทั้งหมดนี้กันดีกว่า นั่นก็คือสงครามครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างทวยเทพกับอสูร เรื่องมันเริ่มมาจากเทวาสุรสงครามเลยครับ เป็นภาพที่บอกเราว่า เฮ้ย แม้แต่ภพภูมิที่สูงกว่ามนุษย์เนี่ย ก็ยังต้องเจอกับความกลัว ความหวาดสะดุ้ง ความขนพองสยองเกล้าได้เหมือนกัน มันเป็นการตอกย้ำเลยนะครับว่าความกลัวเนี่ยเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นได้กับทุกๆ คนจริง ๆ ทีนี้พอต้องเผชิญหน้ากับความกลัวในสนามรบ ท้าวสักกะจอมเทพก็เลยเสนอทางแก้ขึ้นมาครับ ท่านบอกกับกองทัพว่า ถ้ากลัวขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็ให้แหงนหน้าขึ้นไปมองยอดธงของท่าน หรือธงของจอมเทพองค์อื่นๆ แล้วความกลัวจะหายไปเอง นี่คือการใช้สัญลักษณ์ภายนอกเป็นที่พึ่งทางใจนั่นเองครับ
และตรงนี้แหละครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องเลย เมื่อกลยุทธ์ที่ดูเหมือนจะเข้าท่านี้ถูกนำมาวิเคราะห์ แล้วก็เผยให้เห็นถึงจุดอ่อนที่สำคัญที่สุด
คำถามก็คือไอ้วิธีที่ต้องพึ่งพาสัญลักษณ์ข้างนอกแบบนี้เนี่ย มันได้ผลจริงเหรอ มันสามารถกำจัดความกลัวให้หายไปจากใจได้จริง ๆ หรือเปล่า
พระพุทธองค์ทรงวิเคราะห์เรื่องนี้ไว้อย่างลึกซึ้งมากครับ ท่านบอกว่าการมองยอดธงเนี่ยบางทีก็อาจจะหายกลัว หรือไม่หายกลัวก็ได้ ซึ่งมันชี้ให้เห็นถึงความไม่แน่นอนของวิธีการที่ต้องไปพึ่งพาสิ่งภายนอกแบบนี้
แล้วทำไมล่ะครับทำไมวิธีของท้าวสักกะถึงไม่แน่นอน ก็เพราะว่าตัวของท้าวสักกะและจอมเทพองค์อื่นๆเองเนี่ยยังไม่เป็นอิสระจากกิเลสโดยสิ้นเชิง ยังมีความโลภความโกรธความหลงอยู่ ท่านเองก็ยังมีความกลัวยังหนีจากสงครามได้ แล้วจะเป็นที่พึ่งที่มั่นคงจริง ๆ ให้คนอื่นได้ยังไงล่ะครับ ในขณะที่พระพุทธองค์นั้นทรงปราศจากกิเลสเหล่านี้อย่างสิ้นเชิงแล้ว จึงเป็นผู้ที่ไม่กลัวไม่หวั่นไหว
เมื่อที่พึ่งทางโลกมันมีช่องโหว่ พระพุทธองค์ก็เลยทรงเสนอทางเลือกที่ดีกว่าครับ เป็นที่พึ่งอันสูงสุดที่ไม่เคยล้มเหลว
ที่พึ่งที่ว่านั้นก็คือพระรัตนตรัยนั่นเองครับ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ พระธรรมคำสอนของพระองค์ และพระสงฆ์หมู่สาวกผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ดังนั้นหัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครับ คือเปลี่ยนจากการมองหาที่พึ่งข้างนอก อย่างการมองธงมาเป็นการสร้างที่พึ่งจากข้างใน ด้วยการเจริญอนุสติ หรือการระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยนั่นเอง
เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าไอ้เครื่องมือสำหรับใจที่ว่านี้มันทำงานในทางปฏิบัติยังไง
และนี่คือความสุดยอดเลยครับ มันแสดงให้เห็นถึงความเมตตาในการออกแบบวิธีปฏิบัติ คือท่านไม่ได้ให้มาแค่วิธีเดียวนะครับ แต่มีการจัดลำดับไว้เลยว่า ถ้าใจเรากำลังกลัวมากๆ จนนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นสิ่งสูงสุดไม่ได้ ก็ให้ลดระดับลงมาระลึกถึงคุณของพระธรรม และถ้ายังทำไม่ได้อีก ก็ให้ระลึกถึงคุณของพระสงฆ์เป็นลำดับถัดไป
การระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า อย่างเช่น ความเป็นผู้ที่ปราศจากกิเลสแล้ว เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มันเหมือนกับการเตือนใจเราครับว่า สภาวะที่อยู่เหนือความกลัวเนี่ย มันมีอยู่จริงนะ เป็นไปได้จริง
ถ้าเกิดใจยังไม่สงบพอ การระลึกถึงคุณของพระธรรม ว่าเป็นคำสอนที่ตรัสไว้ดีแล้ว ไม่จำกัดกาลและเวลา พิสูจน์ได้ ก็จะเป็นเหมือนสมอที่มั่นคง ให้จิตใจได้ยึดเหนี่ยวเอาไว้ ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายครับ
และสุดท้ายการระลึกถึงพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี มันก็เหมือนกับการเห็นตัวอย่างที่มีชีวิต เป็นเครื่องยืนยันว่าเส้นทางสู่ความพ้นทุกข์เนี่ย มีคนทำสำเร็จได้จริง ๆ นะ ซึ่งจะช่วยสร้างกำลังใจและความหวังให้เราได้ดีมากๆเลยครับ
โอเค ทีนี้เราลองมาดูกันต่อครับว่าภูมิปัญญาเก่าแก่นี้จะกลายมาเป็นเครื่องมือที่ส่งพลังในชีวิตยุคใหม่ของเราได้ยังไง หลักการทางจิตวิทยามันง่ายมากๆเลยครับ คือจิตของเราเนี่ยไม่สามารถอยู่ในสภาวะที่ตรงข้ามกันเป๊ะๆในเวลาเดียวกันได้ ดังนั้นการระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยเนี่ยก็เลยเป็นกลยุทธ์ในการแทนที่ความกลัวซึ่งเป็นอกุศล ด้วยความศรัทธาและความสงบ ซึ่งเป็นกุศลนั่นเองครับ
และนี่คือความพิเศษของธชัคคสูตรเลยนะครับ คือขณะที่บทสวดคุ้มครองหรือพระปริตบทอื่นๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นการป้องกันภัยจากข้างนอกใช่ไหมครับ อย่างเช่น โรคระบาด สัตว์ร้าย แต่ธชัคคสูตรมีเอกลักษณ์ตรงที่ มุ่งจัดการกับศัตรูข้างใน ใจของเราโดยตรงเลย นั่นก็คือความกลัวนั่นเอง
การปฏิบัตินี้ยังยืดหยุ่นมาก ๆ ปรับใช้ได้หลายรูปแบบเลยครับ ตั้งแต่การสวดบทรำลึกคุณแบบเต็ม ๆ หรืออิติปิโส ไปจนถึงรูปแบบย่อ เช่นการภาวนาอักษรตัวแรกว่า อิ สวาสุ หรือแม้กระทั่งการระลึกในใจแบบง่าย ๆ ว่า พุทโธธัมโมสังโฆ ในช่วงเวลาที่เราต้องการที่พึ่งทางใจแบบด่วนๆ
สุดท้ายนี้คำสอนจากพระสูตรนี้ก็ได้ทิ้งคำถามที่น่าขบคิดไว้ให้กับเราทุกคนนะครับว่า ในสนามรบของชีวิตแต่ละคนเนี่ยธงชัยที่ชูขึ้นในใจนั้น คือธงอะไรกันแน่ครับ